สเปรย์พ่นยางดำไม่ต้องเช็ดไม่เลอะมือ สนใจทักไลน์มาได้เลยครับ
สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Altis นะครับอันนี้เขาเรียกหน้าแบนนะ มี คลิปช็อตที่ผมปล่อยไปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่ติดเบสบ็อกนะอันนั้นติดใน vios Gen 2 นะครับแล้วมีคนทักมาถามว่าพี่มีวิธีสอนไหมวันนี้จะมาบอกวิธีการติดตั้งให้นะครับอาจจะไม่ละเอียดมากนะเดี๋ยวจะลงลึกให้เป็นบางจุดที่จำเป็นนะครับแต่ว่าติดไม่ยากคันนี้ติดวิทยุ Android ไปนะครับยิ่งติดวิทยุ Android ยิ่งติดง่ายเลยเอาสาย AB เสียบอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดินสายที่สำคัญนะครับเราจะต้องเดินสาย จากแบตเตอรี่เข้าไปที่เบสบ็อกนะครับ1เส้นนะเอาเส้นใหญ่ๆหน่อยที่ผมเตรียมมาละ ผมเตรียมมาเป็นสายไฟไซส์ขนาดนี้นี่ ทองแดงแท้ นะ เส้นค่อนข้างใหญ่อยู่วิ่งเข้าไปที่เราต้องเอาไฟเลี้ยง1เส้นมาจากแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าเวลาเบสเขาอัดอ่ะเขาต้องการไฟแรงๆมานะครับถ้าไฟมาเราเอาในรถมาเงี้ยหรือว่าสายไฟเส้นเล็กเงี้ยไฟไม่พอเดี๋ยวแบตเบสบ็อกมันก็จะตัด ก่อนที่เราไปทำอะไรกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Nut Racing Channel ด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆออกมาสอนกันเรื่อยๆนะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดอยากอุดหนุนผมนะครับมีสเปรย์พ่นเคลือบยางดำนะครับมือไม่เลอะไม่ต้องเช็ดพ่นได้ยังก้านแม็กนะครับอย่าลืมนะ กระป๋อง199นะครับ2ป๋อง299 3ป๋อง399ซื้อ3ป๋องส่งฟรีไปเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับติดจอ Android อย่างที่ผมบอกนะครับของผมยี่ห้อแบรนด์ as sound นะครับกับกล้องตรงรุ่น กล้องไม่ใช่กล้องตรงรุ่นนี่กล้อง Android แล้วก็เรามาดูพื้นที่ที่เราจะติดนะครับแนะนำให้ติดเนี่ยใต้เบาะ ก่อนติดเนี่ยดูก่อนว่าข้างล่างเขามีอะไรวะนะก่อนที่เราจะเดินสายมานะถ้ามีก็ไปติดข้างนู้นแต่เนี่ยรู้สึกจะมีข้างคนขับมั้งข้างคนนั่งโล่งอยู่เดี๋ยวเราติดตรงข้างคนนั่ง เบสบ็อกอ่ะควรจะติดในที่อับๆมันจะอัดออกได้ดีเนี่ยเราติดไว้ในเนี้ยกระหึ่มแน่นอนรับประกัน พี่เจ้าของรถเขาบอกว่า อยากได้เสียงตึบๆหน่อยผมก็เลยแนะนำว่าใส่เบสบ็อกก่อน ส่วนไอ้ลำโพงเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนยังไม่จำเป็นนะเดี๋ยวเราจะทำการรื้อออกมาวิทยุคงไม่ต้องสอนนะเพราะมีคลิปสอนอยู่วิธีการถอดไม่ยากนะเดี๋ยวลองแทงสาย แบตเตอรี่จากหน้ารถเข้ามาแล้วก็วิ่งมาตามทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องแกะชุดนี้ออก นี่มือเดียวก็แกะได้นี่ นี่ แกะอันนี้ออกนะ อันนี้เขาจะชอบมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้แกะได้เลยดึงออกแค่นี้เอง สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสายไฟเส้นใหญ่ๆนะครับเส้นยาว1เส้นนะครับสายไฟเส้นเล็กเป็นสายรีโมท1เส้นนะครับแล้วก็ สาย ใส่กาวอีกหนึ่งเส้น สายกาวเดี๋ยวเราใช้สายแบตใช้สายที่เป็นสายบวกก็ได้เดี๋ยวเราดูก่อนนะ แล้วก็ลากอันนี้มีจุดลงกาวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาลงที่เดียวกันอาจจะต้องเดินสายยาวนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรผมว่าปลอดภัยดีแล้วก็แน่นดีด้วย ดีกว่ามาลงตรง ไอ้ตรงเนี้ยลงตรงนี้ชอบมีปัญหาชอบหลุด ไม่ชอบเลยหรอกชอบหลุด โอเคครับเบสบล็อกระวางแล้วเดี๋ยวเราจะมาไว้ตรงนี้นะ ก่อนอื่นแทงสายเข้ามาก่อน ผมแยงสายเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากหน้าวิทยุไปหา bass box นะส่วนมากทุกทีผมจะทำจาก bass box ไปหาวิทยุแต่ตอนนี้เราเอาข้างบนก่อน โอ้วิทยุอันนี้ถอดง่าย นะ ที่เราต้องหาข้างหลังก็คือ พวงสายพวงที่ไว้ต่อกับสาย AV แล้วก็ ต้องเอาสายรีโมทเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาข้างหลังวิทยุนี่แหละ แล้วก็อันนี้ จะไว้ข้างคนขับเดี๋ยวจะลอดสายมาข้างนี้ แกะข้างล่างก่อน อย่างนี้ แล้วแกะข้างนี้ แล้วก็แกะบน แกะนี้ วิทยุดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย นะหลุดออกมาแล้วแล้วแกะง่าย โอเคอ่ะตอนนี้ข้างหน้านี่เราโล่งแล้ว เห็นไหมนี่เราโล่งแล้ว เราเอาสายนี้เดินมาก่อนเลยกันลืม แทงต่อ แทงต่อเลยเดินไป โอเคเดินมาทางนี้ ลากมาเลย ลากมารอไว้ก่อน นะ ลากมากองไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปเป็นสาย AV นะครับ สาย AV เข้ากับที่มันเขียนว่าซับอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อน แต่ถ้ามันเป็นเส้นเดียวเงี้ยเดี๋ยวเราเอาตัว AV รวมอ่ะมันจะมีปลั๊กเป็น AV 2อันเข้าอันเดียวแต่ต้องลองดู แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น สายไฟ สายรีโมท สายเส้นนี้นะครับเข้า มาทางนี้เลย เส้นสีฟ้าเนี่ย โอเคชุดนี้เรียบร้อยนะยังไม่ต้องเก็บนะคาไว้ก่อน เชื่อผมคาไว้ก่อนเดี๋ยวมันต้องมารื้อตรงนี้อีกอยู่ดีอ่ะต้องคาไว้ก่อน
ตอนนี้ผมเข้าสายไฟแล้วนะครับเนี่ยนะดูดีๆนะ GND นะกาวนะใช้สายสีน้ำเงิน อันนี้รีโมทนะครับสายสีแดงนะที่เราเข้าสายสีฟ้าหลังรถหลังวิทยุแล้วก็บวก12นี่มาจากแบตเตอรี่นะครับอันนี้ฟิวนะฟิวของตัวเบสบ็อกเองแล้วก็สายสัญญาณผมเอาเข้าเป็นสาย AV นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย control นะครับ เดี๋ยวเราลอยไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยจัดการเก็บวิธีการเก็บนะผมจะมีตีนตุ๊กแกนะผมจะไม่ค่อยเจาะรถเท่าไหร่ผมจะแปะตีนตุ๊กแกวางยังไงก็อยู่ เดี๋ยวถ้าไม่อยู่ว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการจ่ายไฟก่อนนะครับแล้วลองเช็คดูนะว่าเสียงมันออกมาครบไหมนะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ test ใครไม่ได้ก็ลอง test ของตัวเองอ่ะ ไม่งั้นโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวขอเปิดช่องผมก่อน อันนี้ได้อยู่
สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสนะวันนี้เราจะมาถ่ายตามมาที่พาไปนะครับ
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
โอเค ตึบไหมตึบไหม
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข
test ได้เพลงเดียว ไม่โดนลิขสิทธิ์ test เพลงอื่นโดนลิขสิทธิ์
ฐานะที่ยังหลง
ผมก็เลยอัดใส่ของตัวเองมาเลย โอเคตอนนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะเก็บสายตรงนี้ละ เดี๋ยว ชุดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอา เฟกมาร้อยแล้วก็แอบไว้สายที่เหลือเราจะเก็บไว้ในนี้นะ แล้วก็ไปต่อฟิวตรงนี้เส้นหนึ่งอันนี้ผมลอง ผมแค่เสียบไว้เฉยๆนะเดี๋ยวเราจะต้องต่อฟิว15 แอมป์ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มาห้อยกับขั้วบวกนะตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บรถก่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ปลั๊ก AV อ่ะ ต่อนี้เลย ผมดึงตึงไปแล้วเนี่ยผมรัดไปแล้วเมื่อกี้ นี่ AUX out นะครับ2เส้นเลยจบเพราะเมื่อกี้ผมต่อไอ้นี่แล้วเนี่ย ไอ้สายซับเนี่ยสัญญาณมันไม่ออกมันน่าจะต้องเปิดนะแล้วผมว่าถ้ารถไม่ได้ต่อเครื่องเสียงผมไม่จำเป็นหรอก เนี่ยเราต่อ line out เลย AUX out เสียงลั่นดีเหมือนกัน ใช้ด้วยกันได้นะครับ
นี่นะเบสบล็อกเราไว้ตรงนี้นะ
เรียบร้อย volume อยู่นี่ นะ โอเค
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เดิน เดินเซ มาหาเสียวขอเพียงเหงาจักโจ เพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาได้285อาชาลีโอจัดมาจุดโตงานนี้เฮาใจ เลี้ยงส่งกับการจากไปของคนได้รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสน